สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ของช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในตอนนี้มาเช็คพลังงานให้กับทุกคนมาส่งข้อความนะคะ ให้กับทุกคนมาดูว่า อะไรที่คุณจะต้องรู้ในตอนนี้เวลานี้ อะไรที่คุณจะต้องรู้คะ เหมือนเป็น ข้อความที่สำคัญอะไรที่คุณจะต้องรู้ในตอนนี้ ว้าว Angel ทูตสวรรค์กำลังบอกให้ ให้คุณรู้ถึงพลังงานความสำสำคัญของตัวคุณเอง การเป็นคนที่อันดับแรกเลยนะคะ ขอบคุณตัวเองก่อน เมตตาตัวเองเยอะๆ ใจดีและใจเย็นกับตัวเอง แล้วก็ให้อภัยกับตัวเอง ไม่ว่าคุณกำลังเจอเรื่องราวอะไรก็ตามนะคะ ที่ผ่านมาหรือตอนนี้เวลานี้คุณคุณสู้มาอย่างหนักมากๆ คุณพยายามมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นผู้ที่กำลังสร้าง แล้วก็กำลังยอมรับในสิ่งที่เป็นเพื่อเติบโตไปในวันข้างหน้า อะไรที่คุณต้องรู้ในตอนนี้เวลานี้ ว้าว หมายเลข ยี่สิบเอ็ด หมายเลข สี่สิบสาม Higher Self นะคะ ของคุณกำลังสะท้อนถึงพลังงานในตัวตนของคุณ คุณมีจิตวิญญาณที่เป็นนิรันดร์นะคะ Your internal spirit หมายเลข สี่สิบสาม คุณคือ power ในพลัง คุณคือแรงสะท้อนของแสงสว่างของตัวคุณเอง คุณกำลัง connect กับ higher self ของคุณ คุณกำลัง connect กับจิตวิญญาณที่เป็นนิรันดร์ คุณกำลัง connect กับแรงดึงดูด รอบๆตัวกับคุณ เหมือนคุณกำลังตระหนักและก็ตื่นรู้บางอย่างพลังงานภายในของคุณ ทูตสวรรค์ต้องการบอกคุณ Divine Universe ต้องการบอกคุณ Higher Self กำลังสื่อสารกับคุณ Angel กำลังไกด์คุณ สิ่งใดที่คุณต้องรู้ในตอนนี้เวลานี้ ว้าว ทูตสวรรค์ออกมาเต็มๆเลยนะคะ คุณกำลังสะท้อนถึงพลังงานในด้าน ความเป็นธรรมชาติ Justice Harmony Solutions คุณมาพร้อมกับทูตสวรรค์ที่มีความเมตตา ความรัก ความดีงาม การให้อภัย ความอบอุ่น ปลอดภัย ความอ่อนโยน คุณ มาพร้อมกับ จิตวิญญาณที่เป็นนิรันดร์ของคุณมากๆ หมายเลขสามสิบหกคุณ คุณมาพร้อมกับทูตสวรรค์ที่มีความยุติธรรม คุณคือ ทูตสวรรค์ของความยุติธรรม สิ่งที่เป็นสิ่งที่ใช่สิ่งถูกต้องที่เป็นแสงสว่าง และทูตสวรรค์เกี่ยวกับการให้อภัย การเมตตาปราณี กำลังใจคุณนะคะกำลังส่งพลังให้กับคุณ กำลังให้ทำให้คุณเชื่อในพลังงานของตัวเองทำให้คุณเชื่อพลังงานแห่งความดี แห่งสิ่งที่เป็นความงดงามภายในตัวตนของคุณ Teacher Learning a New Path คุณกำลังได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังเปิดประสบการณ์ในด้านจิตวิญญาณของคุณ ที่คุณกำลังที่ได้เป็นผู้นำนะคะ นำความสำเร็จนำบริวารนำองค์กรนำชีวิตให้ไปสู่ความความจริง ไปสู่แสงสว่าง ไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ความสุข ไปสู่เพื่อการเติบโตเพื่อการสร้างนะคะ สร้างชีวิตไลฟ์สไตล์เพื่อเรียนรู้กับอะไร ที่มันเป็นอดีตที่ผ่านมา คุณมีอดีตที่ผ่านมาที่กำลังทำให้คุณได้เรียนรู้ประสบการณ์อันมีค่าและล้ำค่ามากๆ และคุณกำลังได้ใช้ สิ่งที่คุณมี สิ่งที่คุณเป็นในตอนนี้ เวลานี้ เพื่อ พัฒนาตัวตนของคุณ เพื่อพัฒนาโลกใบนี้นั่นเองนะคะ Wisdom of Magi ว้าว สวยงามมากๆเลย คุณมีคนที่รัก คุณมีคนที่เป็น เป็นรักนิรันดร์ของคุณด้วย ที่เป็น Soul Contract หรือพลังงานของ Twin Flames งดงามมากๆเลยค่ะทุกคน นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่ แสนวิเศษมากๆจริงๆ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้นะคะว่าอยากจะบอกอะไร ขอเป็นพลังงานของ คริสต์มาส ให้กับทุกคนดีกว่านะคะ มาดูสิ่งที่ ขออนุญาตเปิดไพ่เมื่อสักครู่นี้ คุณเกี่ยวพันหมายเลขยี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สามสิบหก หมายเลขห้า หมายเลขแปด Infinity หมายเลขแปด Infinity นั่นคือนิรันดร์ คือ คือคุณมีพลังงาน บางอย่างที่เป็นพลัง ในจิตวิญญาณมากับคุณ เหมือนกับว่าคุณมีคุณวุฒิวัยวุฒิในด้านจิตวิญญาณที่สูง คุณกำลังนำสิ่งสิ่งนั้นที่ติดตัวคุณมาเพื่อ เพื่อการเติบโต เพื่อการตื่นรู้ ทุกอย่างในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอ สิ่งที่ทุกๆคนต้องรู้ในตอนนี้เวลานี้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งใด ที่ทุกคนต้องรู้ ข้อความใดที่อยากส่งมาหาทุกๆคน ว้าว ten สิ่ง มันเป็นเหมือนกับว่า สิ่งใดที่คนต้องรู้ในตอนนี้ เวลานี้ ไม่มีสิ่งใดที่ มันจะอยู่คงทนตลอดไป ทุกอย่างมัน มันเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่ามันจะ แข็งแรงแข็งแกร่งแค่ไหน อะไรก็เกิดขึ้นได้ Knight of Gifts ความจริงต่างหาก ความเป็นธรรมชาติต่างหาก การใส่ใจแล้วก็ปัจจุบันต่างหากที่ทำให้เรามีความสุข ที่เราทำที่ทำให้เราได้ปล่อยวางกับอะไรบางอย่างที่ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ หรือว่าที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้เวลานี้ เพื่อ เปิดรับสิ่งใหม่ เพื่อเข้าใจ ตัวตนของคุณ เพื่อเข้าใจ บางอย่างที่มีคุณค่ามากกว่า บางอย่างที่เป็นโอกาสที่กำลังรอคุณอยู่ สิ่งที่คุณกำลัง เจอมันคือบางสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ แต่สิ่งที่สำคัญคุณกำลังควบคุมอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น เห็นไหมคะ Knight of Gifts and Ace of Gifts เกิดขึ้น อัศวินเหรียญแล้วก็หนึ่งเหรียญ คุณกำลังควบคุมอนาคตที่กำลังจะเข้ามา คุณกำลังส่งสารบอกอนาคตของคุณ บอก Higher Self ของคุณ บอกพลังงานในตัวตนของคุณ ว่าคุณกำลัง คุณขอโอกาสบางอย่างที่งดงาม คุณขอความสำเร็จที่งดงาม คุณขอชีวิตที่งดงาม คุณขอความสำเร็จประสบความสำเร็จโอกาสใหม่ๆ โอกาสต่างๆที่งดงาม และสิ่งนั้นกำลังเข้ามาหาคุณ รอคุณอยู่แล้ว แค่คุณเปิดประตู แค่คุณเปิดโอกาส และ timing ของชีวิตที่กำลังเข้ามาหาคุณ คุณเปิดโอกาสคุณจะเห็น ของขวัญที่ งดงามสวยงามมากๆ ที่คุณกำลังได้รับ ที่คุณกำลังได้เจอ ที่คุณกำลังประสบความสำเร็จ King of Gifts สวยงามมากๆ นี่คือความสำเร็จชิ้นใหญ่ ความสำเร็จที่ น่าทึ่งมากๆ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ทั้งโอกาสงาน โอกาสเงิน โอกาส โอกาสงาน งานใหม่ ตำแหน่งใหม่ โอกาสในด้านของการเงิน การเสถียรภาพในด้านของการเงิน ความสำเร็จ success และความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ของของขวัญที่ ที่พิเศษที่สุด เซอร์ไพรส์ที่สุดกำลังจะมานะคะ สิ่งที่คุณต้องแบกรับ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าติดอยู่นะคะ คุณกำลังตระหนักสิ่งนั้น และคุณกำลังเรียบเรียง ลำดับความสำคัญของชีวิตใหม่ คุณกำลังเข้าใจพลังงานของตัวเองที่เป็นพลังงานของอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น The Star ขออภัยค่ะ Lightning Tree The Tower นะคะ สิ่งใดที่คุณควรต้องรู้ ต้องจัดการตัวเองใหม่ Ace of Cups หนึ่งถ้วย คุณกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณกำลังเริ่มต้น chapter ใหม่จริงๆ นะคะ เหมือนบางอย่างกำลังเกิดความสุขเกิดขึ้น คือสิ่งที่คุณกำลังรอ มันอาจจะมีความกังวล มีอะไรที่ต้องแบกรับ มีอะไรบางสิ่งอย่างที่ต้อง ต้องจ่ายนะคะ ต้องจ่าย ต้องเผชิญกับปัญหาอะไรสิ่งหลายอย่างมากมาย แต่คุณรู้ไหมว่า คุณกำลังมีโชคดีเข้ามา คุณกำลังมีความสุข คุณกำลัง เหมือน ความจริงหรือสิ่งที่คุณรอกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงของ เหมือนบางอย่างที่มันรอเวลา success ประสบความสำเร็จมันจะตู้มากๆเลย เหมือนกับว่าชีวิตเปลี่ยนพลิกผันไปจากที่ไม่ดีกลายเป็นดีมากๆนะคะ นี่คือสิ่งที่ที่ไพ่ต้องการจะบอก เพราะฉะนั้นเหมือนอนาคตเกิดขึ้นได้เสมอกับสิ่งที่คุณกำลังเจอ แต่ว่า control ตัวเองไว้นะคะ วางแผนให้ดี ถ้า คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องจัดการ การบันทึกนะคะของตัวเองใหม่นะคะ เหมือนกับว่าอาจจะมีบางท่านอาจจะชอบจดบันทึก ชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะ หนึ่งถ้วยและหกถ้วย คุณอาจจะช็อกเซอร์ไพรส์กับบางอย่างที่กำลังจะมาหาคุณ คุณอาจจะช็อกเซอร์ไพรส์บางอย่างที่ใครบางคนกำลัง reconnection กับคุณ คุณอาจจะช็อกเซอร์ไพรส์กับบางอย่างที่คุณกำลังเห็นต่อไปนี้ แต่เชื่อว่าความสุขที่คุณรอ ความสุข ความสำเร็จ แล้วก็ความรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ตอนนี้เวลานี้ใครบางคนคิดถึงคุณ และตอนนี้เวลานี้คุณกำลังจุดประกาย แสงสว่างของชีวิตใหม่ เพราะคุณรู้ว่า คุณกลับมาเป็นตัวของตัวเอง คุณจะงดงามและมีเสน่ห์มากๆ และคุณกำลังดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในด้านใดก็ตาม คุณกำลังสร้างคุณค่าในตัวเอง และคุณกำลังดึงดูดคุณค่าของความรักเข้ามา หัวใจกำลังไกด์คุณ ความรู้สึกของคุณกำลังบอกถึงหนทางการตัดสินใจและความรักที่คุณมีภายในตัวตนของคุณ อย่าลืมว่าคุณคือใคร อย่าลืมว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร อย่าลืมว่าความฝันความสำเร็จของคุณคืออะไร คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณเป็นที่รักของพระเจ้า คุณเป็นที่รักของ จี วาย คุณเป็นที่รักของ Universe แม้ว่าสิ่งที่คุณรอนั้นมันจะทำให้คุณต้อง เอ่อ รออย่างยาวนาน แต่มันคุ้มค่ากับการรอคอย เพราะสิ่งที่คุณรอกำลังจะมาหา สิ่งที่คุณ คิดถึงสิ่งที่คุณต้องการกำลังจะมาหาคุณ และคุณกำลังเดินหน้าไปหาสิ่งนั้น ด้วยความรู้สึกแห่งความเชื่อพลังงานภายในของคุณจริงๆ The Fool คุณกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณกำลังจัดปาร์ตี้ คุณกำลังจัดคริสต์มาสที่มีต้นคริสต์มาสที่สวยงาม คุณกำลังมองไปข้างหน้าด้วยความตื่นเต้น ว่าข้างหน้านั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ Two of Gifts คุณกำลังเดินอย่างระมัดระวัง คุณกำลังเดินอย่างมีคุณค่า คุณกำลังเดินด้วย ด้วยการประคองชีวิตไปสู่ความสำเร็จหรือว่าไปสู่เป้าหมายของคุณ และสิ่งสิ่งนั้นที่คุณรอกำลังจะมาด้วยของขวัญอันล้ำค่าของขวัญชิ้นใหญ่มากๆ ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณมุ่งหวัง เพราะหัวใจของคุณกำลัง ทุกคนกำลังตรงกันกับใครบางคนที่คุณรอ ความรักที่กำลังมาบรรจบกันกับใครบางคน ของขวัญสิ่งที่พิเศษที่สุดที่สวยงามที่สุดกำลังมาหาคุณ เพราะว่าคุณกำลังเขียน คุณกำลัง list สิ่งสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น Divine Feminine เพราะคุณกำลังรอ Divine Masculine อยู่ นี่คือ The Empress นี่คือ ความงดงามมากๆที่คุณกำลังได้เติบโต คุณกำลังสร้าง คุณกำลังอุดมสมบูรณ์ คุณกำลังมีความสุข และคุณเป็นตัวของตัวเองมากๆ คุณเชื่อมั่นในตัวเอง คุณมั่นใจตัวเองว่าสิ่งที่คุณรอ สิ่งที่คุณทำคือสิ่งที่งดงาม และสิ่งที่สร้างคุณค่าในความสำเร็จของคุณ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และสิ่งที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Wheel of Fortune สวยงามมากๆ ทีนี้มาดูไพ่สำรับนี้ขอยืนยันคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลัง connect กับพลังงานที่สูงมากนะคะ Success ค่ะ Good plans และ hard work จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ จดหมายหรือการติดต่อกำลังจะมาหาคุณ คุณกำลังโชว์ความแข็งแกร่งของคุณในทิศทางของความสำเร็จของคุณ คุณกำลังเผชิญความท้าทายใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น Wow you are on the on the right path คุณคุณกำลังพุ่งไปยังเป้าหมายของคุณ Change in your life เพราะคุณกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ คุณเท่านั้นที่เป็นผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณเอง คุณเท่านั้นจริงๆ Spiritual development นะคะ คุณมีการตื่นรู้ในด้านจิตวิญญาณ คุณเป็นจิตวิญญาณที่เกิดมาเพื่อพัฒนาเรียนรู้ เติบโตบนโลกใบนี้ The Guarantee Success นี่คือ The Star สวยงามมากๆ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง วันนี้สวัสดีค่ะ